สวัสดีครับพบกับผม BuzzLightYearbly นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Clash of Clans ใครที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับบ้านใหม่นะครับ คือผมจะสร้างใหม่แล้วก็ทำเป็นบ้านข้ามครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก็ซื้อของครับ อันนี้ผมก็เล่นในโปรแกรมนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะแบบว่าภาพอาจจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ จะงึกๆงักๆหน่อย ก็ไม่รู้จะใช้เวลาเล่นกี่เดือนครับน่าจะนานนะครับ บ้านข้าม แต่ก็ไวอยู่ น่าจะไวกว่าบ้านปกติอะเพราะบ้านปกติต้องอัพอย่างอื่นด้วย อันนี้ผมก็จะอัพแค่บ้านกับคลังเท่านั้นครับ แล้วก็ อัพเกรดอะไรนะ ตัวละคร เอ้ย ใช่ นักรบ วิจัยนักรบอย่างเดียว วิจัยทหารอย่างเดียวนะครับ ให้เลเวลเยอะๆไว้ ส่วนต่างๆก็จะไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เดี๋ยวเคลียร์อะไรลงให้หมด วันนี้เราก็จะอัดยาวๆไปเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยาวมาก น่าจะเอาแค่บ้าน3บ้าน4หรือเปล่า บ้าน3มั้ง น่าจะได้อยู่ แต่ช่างเราก็ต้องทำ4ตัวนะครับ ถ้าได้5ตัวก็เอา5ตัว แต่น่าจะเล่นได้แค่4 5คงไม่ไหว 2,000 เพชร น่าจะใช้เวลา เดี๋ยวก็ตัดต้นไม้ทำอะไรไปเรื่อย เดี๋ยวก็น่าจะถึงเองภารกิจด้วย เพราะเราก็ไม่ได้ใช้ซื้อไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว ใครที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ฝากเลยครับ อาจจะมีเสียงเมาส์เสียงอะไรนะครับ โทษทีครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะเอาไปเข้าแคนด้วยนะครับ เอาไปส่งทหารโดยเฉพาะ แต่ก็ต้องเอาเลเวลสูงๆก่อน ไอตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อน เก็บเล่นอย่างเดียวครับ เกมก็จะให้ใช้เพชรอย่างเดียวแล้วนะครับ เราอย่าไปใช้นะครับ เก็บไว้ก่อน ไม่คุ้มครับ เสียงดนตรีก็ปรับไม่ได้ด้วยนะ หรือจะใช้ไปเลยครับ1เพชร เรารอมาขนาดนี้ก็รออีกแป๊บนึงแล้วกันนะครับ เริ่มต้นก็ไม่ยากนะครับ เราก็ทำตามเขาไปเลยครับ แล้วเราก็ซื้อของอัพของ สำหรับบ้านใหม่นะครับแต่ผมก็จะไม่อัพครับ เราจะอัพแต่บ้านครับแล้วก็อัพพวกคลังนะครับ และถ้าเกิดมีโรงวิจัยมาก็จะอัพโรงวิจัยครับแล้วก็ อัพค่ายนี่ครับค่ายฝึกอย่างเดียว แล้วก็ ค่ายกองทัพด้วยครับ ต้องอัพครับเพื่อจะได้ใส่ทหารไปเยอะๆไว้ปล้นจะได้ไวๆ ก็มีแค่นี้ครับสำหรับบ้านข้าม อัพแค่นี้พอ เดี๋ยวรอทหารแล้วเราค่อยไปปล้นกันครับ เอาละครับ อันนี้เขาก็ใช้เราก็จะไม่ใช้ทหารเยอะนะ แค่กี่ตัวพอ 3-4 ตัว น่าจะไม่พอเยอะๆไปเลยครับ <laughs> ช้านะครับ โจมตีช้ามากเลยทหารเลเวล 1ตอนนี้แคนผมก็ว่างแล้วนะครับ ใครอยากเข้ามาก็ แชทมาแล้วก็สมัครไว้ครับ คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมจะส่งโค้ดแคนไปให้ แต่ขอเอาคนที่เล่นหน่อยครับ ตั้งชื่อเหรอ ชื่ออะไรดีบ้านนี้ ELY แล้วกันครับ ง่ายๆสั้นๆครับ อายุครับ อันนี้อายุไม่จริงครับ ใส่เล่นๆครับ <laughs> ผมก็จะบ้านไปเลยนะครับ 1 เพชรครับ รอก่อน ไม่ถึง10 วิ เดี๋ยวฝึกทหารไว้ทิ้งไว้ด้วยครับ ช่างก็ว่างนะครับตอนนี้ แต่เราไม่อัพครับ เราอัพอย่างเดียวครับ คลังครับ เดี๋ยวอัพคลังแล้วก็ค่ายกองทัพแล้วก็ลงทหารอย่างเดียว แล้วก็ไปกันเลยครับ ขึ้นบ้านกันต่อ ก็แวะมาเคลียร์พวกนี้ก่อนครับ มันให้ทำ แต่ของก็ต้องซื้ออยู่แล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ซื้อเราก็จะอัพพวกนี้ต่อไปไม่ได้ครับ ต้องซื้อลงมานะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ต้องซื้อนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องซื้อ ก็เดี๋ยวเราระหว่างรอเราไปปล้นดีกว่า 4 นาที 5 นาที ปล้นหาตังค์ไปด้วยครับ นี่เราก็ใส่สองป้อมเลยครับ เพื่อความไวครับ ก็น่าจะตีได้อยู่นะ แต่เห็นเขาว่าบ้านข้ามก็ใช้เวลาหลายเดือนนะครับเกือบปีนะครับกว่าจะถึงบ้าน15ผมก็จะเน้นทหารนะครับเป็นบางตัวนะครับไม่ได้อัพแบบทุกตัวนะครับ ไม่ได้อัพตันทุกตัวแล้วก็ค่อยขึ้นบ้านนะครับผมจะขึ้นไปยาวๆเลย เอาทหารมาส่งเองง่ายกว่าครับจะได้ไม่ต้องรอเพื่อนนะครับ ผลิตทหารนิดนึง ระหว่างรอเราก็ไปปล้นครับให้ทองเต็มเลย อย่าให้ขาดครับ จัดไปปล้นหมดทุกหลัง เจอบ้านเล็กๆเงี้ยปล้นไปเลยเนาะเก็บถ้วยด้วยครับ เก็บถ้วยเอาพิษเอาเพชรเอาอะไรไว้ สะสมไปก่อนครับจะได้ซื้อช่างมาอีก ช่วงแรกๆช่างสำคัญนะครับถ้ามีช่างเยอะบ้านเราก็ขึ้นไวครับ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรมาครับปล้นอย่างเดียว ปล้นอัพบ้านปล้นอัพบ้านปล้นอัพบ้าน แป๊บเดียวก็ไหวครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็อัพทหารไปอีก เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ ไปปล้นอีกสักรอบ จนกว่าทองจะเต็มนะครับ โอ้บ้านนี้ก็ได้เลย เดี๋ยวขอซูมใกล้ๆ เอาทหารเข้าไป เดี๋ยวทหารไม่เข้าไปถึงป้อมนะครับ ถ้าเจอบ้านแบบว่าปล้นบ้านแรกๆอย่างนี้เราก็เน้นทหารลงที่ป้อมก่อนนะครับ ใส่ไปที่ป้อมอย่างเดียวครับไม่ต้องใส่แยกกันเยอะ อัดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตามเก็บทีหลังครับ ไอ้พวก ป้อมอย่างอื่น ฐานอย่างอื่น ยังไงทหารก็มานี่ได้อยู่แล้วครับหลักๆเอาป้อมเอาไว้ก่อนครับ ทหารเราก็เลเวลน้อยนะครับโจมตีช้าหน่อยครับ แต่เราก็ไม่ได้รีบแล้วครับ ทองเต็มอะไรเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเอาของลงครับถ้าช่างว่างครับ เดี๋ยวรอช่างแป๊บนึงครับเนี่ยครับเราก็ได้เพชรด้วยนะครับ ทำภารกิจไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ผ่าน เรามาแบบเริ่มใหม่นะครับ ง่ายดีครับ พอช่างว่างปุ๊บเราก็ของลงครับ เอาที่เวลาน้อยๆก่อนเลย10 วิเนี่ย ค่อยๆทำไปครับ เดี๋ยวพอลงเยอะๆแล้วเราค่อยมาจัดอีกทีนะครับกำแพงเราก็ไม่ต้องกันแล้ว เอาไปกองไว้เลยครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็เอาหอคอยธนูลงมา ปืนใหญ่ ครับตามนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะอัพลงทหารนะครับแล้วก็ คลังเก็บทองไปอัพอีกทีครับ เอาลงทหารก่อน จะได้ทำตัวให้มีด้วยครับ แล้วเดี๋ยวก็อัพนี่ครับค่ายกองทัพ15 นาที อันนี้20 นาทีโอเคได้อยู่ครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงครับ เดี๋ยว ID นี้ค่อยมาปลูกทีหลังนะครับเราก็ยังไม่เชื่อมต่อครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำวิธีเชื่อมต่อครับ ปลูกบัญชีครับ เอาละครับแล้วก็อัพค่ายกองทัพทิ้งไว้ครับ15 นาที เราไปปล้นกันก่อนดีกว่า ทหารเราว่างอยู่แล้วครับก็ลงเหมือนเดิมครับ อัดไปเลยครับให้หมดครับ เพื่อความเร็วของเราครับ ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนสะดวกแชร์ก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่วยกันกดนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับ แรกๆเราก็ปล้นง่ายอยู่นะ คือแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยใส่ทหาร รัวๆไปเลยครับ ถ้าบ้านสูงๆก็ต้องมานั่งคิดนั่งจะเข้าตรงไหนดีนะจะเข้ายังไงนะ อันนี้ไม่ต้องคิดครับ ทหารไปเลยครับพลืดเดียวครับ โอเคครับ ก็ติด13นาที14นาทีที่ผมก็ทิ้งไว้ก่อนครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปก่อนครับ